สวัสดีครับผมบอยท่าพระจันทร์นะครับวันนี้เราจะให้ดูเหรียญหล่อที่แพงที่สุดนะครับ ในประเทศไทยนะครับคือเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงเหรียญนี้นะครับ ผมเนี่ยครอบครองเหรียญนี้มาไม่ต่ำกว่า 4-5 ปี 6 ปีกี่ปีก็ไม่รู้จำไม่ได้นะแต่อยู่กับผมนานมากนะครับ แล้ววันนี้นะครับพอดีผมมีน้องคนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าพี่บอยผมมาอยากเห็นตอนแกะออกจากกรอบเนี่ยผมโหแกะจากกรอบนี่ผมไม่อยากแกะนะพูดตรงๆนะอันนี้เลี่ยมมาไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะอันเนี้ยองค์เนี้ย นะครับแล้วก็พอดีน้องเขาบอกว่าถ้าพี่บอยแกะเลยเขาจะเช่าผมนะฮะเหรียญนี้จะเช่าจากผมนะครับผมบอกโห จริงๆหวงก็หวงอยู่แล้วพลาสติกอย่างนี้โคตรคลาสสิกเลยแต่นะครับทนเงินไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูครับอยากจะแกะแล้วก็บอกว่าอยากจะให้เพื่อนๆดูตำหนิด้วยเอาแกะดูนะครับ โอ้โหดูเสียงเพราะมากๆเลยนะครับปัจจุบันนะมีของปลอมเลียนแบบเอาไปเล่นพลาสติกแบบผมเลยเนี่ย นะครับต้องบอกว่าพลาสติกนี่มันโบราณครับ ของปลอมเห็นของผมเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปก๊อปปี้การเล่นพลาสติกมาแล้วไปหลอก คนเยอะแยะโดนกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ของแท้นี่เหรียญนี้ถูกแกะพลาสติกแล้วนะครับเหรียญในตำนานเหรียญนี้ถูกแกะพลาสติกวันนี้ละโอ้โหกระเด็นใส่ตัวเองครับ นี่นะ นี่มีห่วงทองด้วยนะเห็นไหมห่วงบนห้อย โอ้โหแกะได้ไหมเนี่ย นี่ดูสิ เหรียญในตำนานวันนี้ถูกแกะออกมาแล้วนะครับ โอ้โหกระเด็นไปด้านหลัง ปึ๊บ โอ้โหแกะออกมาแล้วอยากจะบอกอ้วนเลยว่าไม่ขายได้ไหม โอ้โหดูสิ ก่อนอื่นเราต้องดูนะครับวิธีการดูเหรียญพ่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายฟังนะครับ นี่เราให้สังเกตเส้นข้างนี้ก่อนเดี๋ยวเรา หาจุด หาไม้หาอันนี้ก็ได้อันเล็กนี่ก็ได้ แนวนี้นะ ของแท้เนี่ยจะมีเส้นตรงนี้คมๆไล่ลงมาจากตรงนี้นะครับคมๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ เห็นไหม มีเส้นซ้อนใต้ขอบในคมๆเลย คมๆเลยนะฮะของแท้นี่ต้องคมมากๆของเก๊มีไหมมีนะครับมีนะฮะแต่วิธีการสังเกตเราต้องดูธรรมชาติอย่างอื่นด้วย นะครับนี่ ผมมันจะชอบดูพวกเม็ดไข่ปลาพวกเนี้ย เม็ดไข่ปลาอย่างนี้ครับเม็ดไข่ปลาคมๆนะครับพวกนี้คมๆธรรมชาติการหล่อนะครับที่สำคัญขอบข้างเดี๋ยวเราจะดูพวกเม็ดไข่ปลาก่อน มาพวกเม็ดกลมๆเม็ดเกินนะฮะหล่อเกินๆแบบนี้ฮะเม็ดกลมๆตรงซอกแขนเนี้ย ให้เราสังเกตธรรมชาตินะครับ ดูร่องนี้ร่องนี้ ตรงนี้นะครับ นี่จะมีขีดจะมีแบบเป็นเส้นในแม่พิมพ์เนี่ยทะลุมาตรงนี้ แหลมๆตรงนี้ฮะทะลุมาเนี่ย เหมือนบากลงไปอ่ะ เห็นไหมมุมนี้ มุมที่เรา ชี้เห็นเมื่อกี้นะครับ นี่คือธรรมชาติจริงๆครับผิวพรรณของเขาเนี่ยเวลาแท้เป็นอย่างนี้โอ้โหนี่เพิ่งแกะมานะครับเลี่ยมมา50 ปี วันนี้เพิ่งออกมาโดนอากาศนะครับ นี่ขอบข้างต้องอย่างนี้เลยขอบข้างต้องเป็นแบบนี้เลย นะครับ อย่างมันเลยโห คลาสสิกจริงๆนะครับเหรียญนี้ดูธรรมชาติเนี่ยหล่อแบบนี้นะจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็แท้นะถ้าหล่อแบบนี้เนื้อแบบนี้บางคลานก็แท้นะแบบนี้ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่เนื้อเดียวกันเลย นี่ดูธรรมชาติด้านหลังที่ผมสังเกตนะให้เราสังเกตตรงนี้สระอีนะครับคำว่าสระอีแล้วก็ไม้เอกคำว่าที่จะมีเส้นแตกอยู่ข้างๆตรงนี้ ครับ มันเป็นที่แม่พิมพ์ทุกองค์ เห็นไหมเห็นไหมคมๆอย่างนี้ ต้องมีเส้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ธรรมชาติพื้นผิวมากขรุขระขรุขระมีเม็ดแร่เม็ดทรายนะครับ นี่คือธรรมชาติ แบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ชนวนการเทนะครับเป็นแบบนี้แล้วเขาหักชนวน มีเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตนะผมจะอธิบายฟังนะเหรียญหล่อเนี่ย เขาตีพิมพ์ด้านหน้า แล้วก็ตีพิมพ์ด้านหลังก็คือใช้หุ่นเทียนนะตีที่บล็อกนะครับแล้วก็เป็นบางๆ2แผ่นมาประกบกันฉะนั้นการเทการหล่อเนี่ยจะต้องเป็น2ชิ้นประกบหน้าหลังอ่ะอันนี้องค์นี้เห็นชัดเลย เห็นไหมเดี๋ยวดูนะ นี่เป็นร่องตรงกลางตรงนี้นะ อันนี้เป็นประกบหน้าหลัง ร่องตรงกลางเห็นไหมแต่เราดูนะ นี่วิธีการเทประกบอันนี้ก็เทประกบแบบโบราณก็คือการหล่อเป็น2หุ่นเทียนหน้าหลังอย่างนี้ประกบอย่างนี้ ตรงกลางนี่เป็นช่อชนวนนะฮะที่เขาหักมา นี่เห็นไหม เราดูกันไล่ๆธรรมชาติเอา เห็นไหมประกบแบบนี้ เห็นไหมเพื่อนๆดูค่อยๆศึกษานะครับคลิปนี้รับรองนะครับ เป็นแน่นอนนะครับ ไม่โดนเก๊ไม่โดนเก๊ก็ได้พระแท้2อย่างนะครับ เนี่ยแต่นี่คือเบสิกเบื้องต้นนะครับแต่สุดท้ายธรรมชาติในการเทการหล่อนั้นสำคัญที่พิมพ์นะครับ หยิบมาพิมพ์ใช่นะครับ นะพิมพ์ใช่มีเส้นแซมตรงนี้นะครับมีเส้นบากตรงขอบตรงนี้นะครับพื้นผิวมีธรรมชาติการเทการหล่อ นะพลิกด้านข้างมาอยู่เป็นรอยประกบนะครับแต่ถ้าเห็นประกบชัดๆเลยก็เก๊ได้นะ ด้านหลังมีไม่ไอสระอีไอตรงข้างๆสระอีนะครับไม้เอกเนี่ยจะมีเส้นคมๆตรงนี้ นะครับนี่คือธรรมชาตินะครับและพื้นผิวธรรมชาติแบบนี้นะครับ แท้เลยนะครับเหรียญนี้ขายผมได้นะครับใครมีแบบนี้สวยๆนะหลายๆล้านบาทผมรับเช่านะครับสนใจนะครับอยากขายนะหรือถ้ามีแล้วอยากขายนะสนใจนะติดต่อมาทางที่ @BOY เลข66ตัวนะครับส่งรูปมาทาง @BOY เลข66ตัวหรือถ้าคาใจแล้วแบบส่งมาบอกไม่อ่านสักทีเว้ยหรืออ่านไปแล้วไม่ตอบกูสักทีมาได้ครับที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น3ร้านบอยท่าพระจันทร์เปิดทุกวันนะครับ มาได้เลยครับบอยท่าพระจันทร์ยินดีต้อนรับครับโอเคครับสวัสดีครับ